ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่เข้ามาร่วมในชีวิตของน้องเนาะ
โดย
ที่ว่าเฮ็ดให้น้อง
โดย เว้าจนดีใจจนบ่บ่จักคำสิเว้าเลยพี่น้องกันให้กะอ่ามีแต่ฝากขอบมุกขอบใจอ่าขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นให้เราอยู่ดีมีแฮงอะเนาะ
อืม
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสู่สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้บ่าวยาวอ่ามาอยู่ที่ไร่ที่นาพี่น้องเอ้ย ก็อ่า มื้อนี้บ่าวยาวยังบ่ได้ออกไปไสเพราะว่าตอนแรกว่าสิออกไปทำภารกิจอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ อ่าทางพี่ชายคนโตเนาะเพิ่น ให้บ่าวยาวไปอ่าไปส่งอยู่ คิวรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นสิไปทำงานอยู่ที่ไทยนั่นแหละเนาะสิกลับไปแล้วอ่าเรื่องแจกบุญของตาพ่อนี่ก็เพิ่นอาจสิ บ่ได้อยู่เนาะตอนนั้นแต่พอบ่าวยาวโทรกลับไปอีกทีก็ อ่ากลับกลายเป็นว่า อ่ามีอุบัติเหตุนิดนึงพี่น้องเอ้ยก็เลย เหมือนว่าเราลงเฮือนผิดมื้อพี่น้องเอ้ยก็เลยทางพี่สาวบ่ให้ อ่าลงเฮือนไปมื้อนี้เนาะเพิ่นมีความจำเป็นเพราะว่าเพิ่นเป็นพยาน อ่าอิหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยพยานคดีอิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะอยู่ไทยเพิ่นแหละ แต่อ่าบ่าวยาวก็เลย มันค่ำแล้วเนาะไปไสก็บ่ได้แล้วล่ะเนาะ มื้อนี้บ่าวยาวก็เลยได้ตั้งใจอ่าเพราะว่ามีทางพ่อฮักแม่ฮักบ่าวยาวซึ่งก็เป็นแม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าที่อุ้มชูครอบครัวของบ่าวยาวโดยตลอดมาเนาะ อ่าและให้บ่าวยาวนี่อ่า ซื้อกระเป๋าพี่น้องเอ้ยซื้อกระเป๋ามาให้ทาง อ้ายผู้ที่อ่า อยู่ไร่อยู่นาผู้ที่ อ่าเพิ่นว่าอิหยังเลยพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาผู้ที่อัน อ่า บ่ได้ค่อยเข้าสังคมนำบ้านนำเมืองหมู่แหละพี่น้องสิเว้าง่ายๆกันเนาะ ก็เลยอ่าสิซื้อกระเป๋ามาให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเข้ามาเบิ่งทางอ้ายใหญ่อยู่เรือนอยู่ซานว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ก็ต้องเอิ้นเอิ้นบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อฮักแม่ฮักบ่ยาวเลยเด้อที่ อ่าอุ้มชูแล้วก็ ให้อภัยลูกมาโดยตลอดขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจขอให้ร่ำให้รวยความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อแม่เด้อเอาจั่งใดก็ไปหาไปชมเลยพี่น้องว่าทางอ้ายเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่เนาะ เอามาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านบ่
ฮะ
มาแต่บ้าน <coughs> โอ้ รถไหม โอ้มอดได้น่ะ
เนี่ย
เอาไหมเอาไหม มอดได้รถน่ะ
ที่หมองมอนั่น
ติ โอ้บริวิตกระจกกระเจบ่
บ่
ติดหรือบ่
ที่โลด
โอ้ อ๋อตัวอ่ะสบายดีพี่น้องเนี่ย
อ่ะสบายดี
กระเป๋าเท่เนาะกระเป๋าเนาะ
ขอน้ำ
กระเป๋าน้ำ
น้ำก่อน
<laughs> ว่ากระเป๋าพายดีสักกันนี่บ่
อ่าไปดินไปเที่ยว ไปป่าไปดงอันเดียวกัน
อ๋อ <laughs> นึกว่าอยู่เฮือนก็นี่นะ
บ่ บ่งานดินจุดเที่ยวจุดทำงานอันเดียวนี่นี่นะ
อ๋อ เมื่อเอาเข้า
เมื่อเขา
อยู่ผู้เดียวบ่อยู่นานะ
อยู่เปลี่ยวแล้ว
เอาก็มีไฟโคมนำสิเป็นเรื่องหยัง
โอ้ยเตรียมการไว้
หรือว่าตารถบ่
เออ
เตรียมการตารถยันบ่ฮอดบ่
โอ้ย ขาดตัวนี้บ่ได้แล้วตัวนี้ครับ
นอนเผายังอยู่นะ
ฮะ นี่
ไอ้น้อยนี่ตัวเดียวนี่
ตัวนี้จะไปไหนบุ
โอ้ยสองตัวหนึงก็เมื่อไปเฮือนใส่กว่า
ว้ายเมื่อบ่ได้ หมาสิครบมัน
อ๋อ
หมาในเฮือนมันหมาคนอื่นดอก
มีงัวพร้อมบ่ อ๋อ เผางัวเนาะ
เอางัวเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้กินน้ำกิน เทเลอร์อยู่อ่ะ
โอ้
อีกนั่นก็จะแปลงในบุ
โดย เรียกว่าอัน อยู่เฮือนนะ นอนแต่ให้แต่หน้าเนาะคนป่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยู่เพื่อนหมูตี้กันหน่อยเมื่อกินข้าวที่เพื่อนอิ่ม
เอาเป็นยังนะ
ข้าวอยากออกมานะ
เอา
มันร้อน
โอ้อยู่หน้าเย็นกว่าบ่ บรรยากาศอยู่หน้ามันคักกว่าติ แล้วยังกินกับข้าว
โอ้ย กระป๋อม
เมื่อกี้ ข้าวกระป๋อม
กระป๋อมมันก็ทะเลสุภาจีหรอกนี่ซึ่ง
ไปก้านเองบ่
เออ เยื่องแถวนี้แล้ว
อืม โดยเอาบ่เป็นหยังหรอก
ก็เลย
บ่ต้องจี้หรอก
ก็เรียกชีพชีวิตประจำวัน
บ่ต้องจี้หรอกเนาะเพราะว่าอ่าข่อยซื้อเพอมาพาก
อ๋อ
ไผทะเลผู้ใดนี่
บ่
กับเอาไว้ลืมบอกเนาะ อ่าโดย
อาทะเลอ่ะเนี่ย
แล้วก็อ่า
โอ้ขอบใจขอบใจ
กับกระเป๋า กระเป๋าใบหนึ่งเนาะ
อืมแล้วก็ว่า จะเปลี่ยนได้นี่เนาะ
เอาอันนี้ก็แม่นแม่นให้เจ้าพายตอนที่อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อืม
พายไปลงไปป่ามันก็ขาดแล้ววะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
โดย
อ่าตัว
บ่อ่าขอบใจค่อยก็ อ่าอีกเทื่อหนึง ขอบใจทางแม่เพิ่น
อันนี้ ทางแม่เพิ่นฝากมาให้บ่นี่นะ
โดยเดี๋ยวสิบอกแล้ว
อื
<coughs> ว่าแม่ก็
มขอบใจขอบขอบใจเด้อแม่เด้อ
<laughs> สิบอก
โอ้
โอ
จัก้สิเว้าจังไดดีเนาะ
อันยามน่ะอันยามผลได้เฮ็ดได้ซะนี่
ฮะ ยามผลนะ
แม่น
ถุงยางเฮาเอา
<laughs>
ข่อยข่อยมีรถอยู่สองคันตอนนี้
ฮะ
มีรถสองคัน
เอ้าคือหลายคันแท้
เด้คันหนึ่ง
อันนี้ก็อันนี้ก็รถเจ้าบ่
แม่น
อ่ะโอ้ยคือบ่ขายให้เบียดรถเนาะ
สสภาพบ่ได้ต่างกันจะมีรถสองคัน
<laughs> แต่อยู่แต่สภาพเดียวกันเลย <coughs> สภาพมันเก่าเนาะ
สภาพ
โอ้ไก่ก็อยากกินน้ำไปจ้ะฮ้อน
น้ำมันร้อนมีอยู่น้ำ
เงียบเงียบเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเอากินเพอก่อนก็ได้เดี๋ยวมันสิอ่า
อืดว่ะ
มันสิอืดมันสิคุย มันจะอืดมันจะคุยไปก่อน
ฮ้อนดีเลย
ฮ้อนน่ะนะคอยหาซื้อน้ำก้อนมาแถวทางกับบุมี
นี่น้ำแช่หักหักกินน้ำกินกินน้ำสางเนาะพี่น้อง
น้ำสางบ่ อ๋อน้ำสางมันอยากอันตรายนะคือมือนี่
โอ้ มัน
มันมีผุย
ถามว่าอันตราย มันก็
บ่
จำเป็น
บ่กินบัดแพงอันตรายบัดนี้
บ่กินอันตรายกว่าเก่าอีก อยู่เนี่ย
แม่น
เอาเพื่อกินเพื่อความก็เรากินเพื่ออยู่
ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ไม่ได้อยู่เพื่อกินแต่กะ รวมๆเลยกะทั้งทั้งกินเพื่ออยู่ทั้งอยู่เพื่อกิน
บ่ ให้เราซื้อน้ำก้อนมานะคอยรอบ สองสามห้านบ่มี
อยู่บ้านก็บ่มี
มันฮ้อนบัดอ่า ผลิตน้ำบ่ทันบ่เนาะ
อยู่บ้านก็ห้านใดก็เบิดห้านใดก็เบิดว่ะ
อ๋อ
กินได้เย็นๆกับ ขนาดจะกินน้ำเป๊ปซี่คือเย็นๆมีบ่ มีว่ะ จกมา จับเบิ่ง อันนั้นยังฮ้อนหุ่มหุ่มอยู่เลย บ่เย็นจักนี้ยังว่าว่ามีว่ะ
<laughs> มีเป๊ปซี่อยู่ติ
เออมีเป๊ปซี่แต่บ่มีน้ำเย็น น้ำกิน
อากาศอ่าอยู่เฮือนกับอยู่นากะคนละอย่างกันนะพี่น้องเอ้ย คนละเรื่องเนาะ อยู่นาแบบอีกแบบหนึงอยู่เฮือนแบบงุนงิด
มันอยู่เฮือนมัน ถามว่า
บางเทื่อเสียงเล็กน้อยๆมันหลาย
ภาพ เคยอยู่แบบเงียบๆเลยไปอยู่แบบแออัดเนี่ยคิดที่ว่า สงกรานต์เนี่ยสามมื้อยังอย่าคือบ่มีสงกรานต์สิบ่ให้มี
เอาจะบ่ได้ไปเล่นน้ำใช่บ่จ๊ะ
บ่
เอา โอ้บ่ได้ไปใช่เลยเอา <laughs>
เป็นคน เบื่อการควบแออัด
เฮ็ดหยังใช่อยู่นาน่ะหลักๆนะ
หลักๆว่าจะหาไม้เฮ็ดเถียง
อ๋อ
เฮ็ดให้มันแล้ว
เพราะว่านี่คือเถียงอ่าของเอื้อยพี่น้องเอ้ยของเอื้อยบัว พูนเถียงเพิ่นยังบ่แล้วเนาะ
นะเดี๋ยวก็ดีนะ
<laughs> แต่คงยังบ่ได้ข้าวยังบ่ได้กินบ่ข้าว
ตั้งแล้ว
บ่
เมื่อ เมื่อฮอดเมื่อฮอดกะ อันเอาลูกให้เมียอาบน้ำแล้วกะเมียอาบน้ำแล้วหลังออกมา
โอ้ อันลูกอ่ะ ลูกน้อยเนาะ
เออเดือนเดียว
เดือนหนึงพี่น้องเอ้ย
คืนนี่กับแม่มันนอนมันคืน
อืม อ่ะเป็นหยัง
มัน มันบ่ให้แต่ว่า เออเดี๋ยวจากไหนแบบ ปงบ่ได้นะ
โอ้
แบบ เฮ็ดเออเฮ็ดให้เขานอนบ่ได้นะ
ปงในแอวอู้ไม่ละเศร้าเนาะ
แม่น
ว่ายังไงกะ เอาถ้วยมากินดู
แบบจะคืออยู่อันเปลวเตานี่
อยู่เพื่อนน่ะ อืม
ฮ้อน
เผลอ เคยกินอยู่บ่ ถามไปซี่ตัวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ถามว่า
กินอยู่บ่เรื่อยเนาะเดี๋ยวว่าแนวนี้บ่
เฮ้อ กินแต่ นานทีปีหน ว่าขนาดเพื่อใช้เข้าในเมืองนำหมู่ก็ อย่าลืม
แม่นถ้วย
ถ้าจะเข้าเมื่อวานเนี่ยเข้าไปกับ ขับรถไปสิดอก ขับรถไป
ถ้วยหนึ่งแปดสิบพุ่นเด้นี่
นี่นะ
แม่นแปดสิบบาท
เออ แปดสิบบาทติ
แม่นสามพัน
บ่ ว่ามันก็ แปดสิบพันกีบนะ
บ่ได้เนาะ เออบ่บ่กล้าไปกินคือกันกันได้แบบซะ
เอ้ายินว่ายินว่ายินว่า ยินว่าคือเคยมีเด้อันถ้วยละ ถ้วยละแสนนะ เคยมีข่าวอยู่เพิ่นบ่ แต่นานหลายปีแล้วแหละ
อืม
ซุมื้อนี้บ่ค่อยเฮาบ่ค่อยรู้โลกภายนอกซุมื้อนี้ บ่มีเครื่องมือสื่อสาร บ่จักหยังคำหมู่เว้าให้ฟัง
คำว่าเรื่องอยู่ไร่อยู่นาจักอยู่บ่
จัก ซอยใดเจใด บอกข้อย สิเชื่องหยังไว้หม้องหม้องใดข้อยรู้โลด
โดย
เชื่องหั้นเชื่องนี้ไว้อยู่อยู่นานี่ข้อยรู้เบิด
ทำไปอยู่บ้านแล้วโลดติ
อืมอยู่บ้านแล้วบ่จักอยู่บ้าน คิดเบิ่งว่า เขาหาผูกแขนกินดอง วังวังบ่เฮิงนี่แหละ
โดย
เมื่อเมื่อเมื่อตอนเที่ยงคือจั่งซี้แหละเมื่อเมื่อเมื่อกินข้าวมื้อข้าว เมื่อเมื่อเขาเห็นตู้เขาตู้เขาตั้ง อ้าตู้ว่ะมื้อแลงเมื่อเทื่อเห็นบอกเมียว่าเฮ้ยมื้อแลงจะนอนบ่ได้ว่ะเขางานงานดองมื้อแลงนี่ นอนบ่หลับคืนเจ้าว่ะ งานดองเด้ว่ะ เอาเด้ก็ดองนี่แล้วว่ะโอ้ย เขางานแต่เมื่อคืนนี่แล้วนี่เขาเลิกแล้วแล้วว่ะ
เอ้าเจ้าบ่ได้ยินเสียงตู้
อืมข้อยอยู่นา
โอ้
ข้อยอยู่นาก็ลืมไปผูกแขนเขา
เออ
เมื่อตู้เขาทันได้เก็บเขาเก็บแต่พวกอย่างอื่นเดี๋ยวแต่ตู้คิดว่าเขาเอาไปตั้ง
บ่
ที่แท้เลยมันเขาสิเก็บ
เจ้าของลืมตัวซะเนาะ
ลืมมือ
แท้เขาก็หาอยู่
หาแต่ลืมมือ
อ่า
คนโอ้ บ่ได้ถามมือถามวันเนาะ บัดเมื่อเห็นตู้แล้วคิดว่ามื้ออื่นเป็นมื้อผูกแขนแต่ว่า
โดย
มันสิได้แต่แม่นเขามื้อเขาเลิก
เอาเอากินกินกิน
โอ้ ใส่ส้มเด้มักกินส้ม
ใช่ก็ก็มักชมเหมือนกัน
ส้มเผ็ดกินได้
แม่
เค็ม เค็มก็ กินได้ก็แบบ
บ่าวยาวก็เป็นคนมักกินส้มอ่าส้มๆพี่น้องว่าบุญก็คือกัน
กินได้ก็แบบทรมานเค็ม
เค็มก็ได้อยู่
ทรมานแล้วแบบฝืน
มีแต่บานนะแล้วก็
มากินกันนะพี่น้องมา กินแบบ งัว
กินแบบลูกทุ่ง
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ไม่ได้พิถีพิถัน
คนป่าพี่น้องเลย
มองกินมองนอนอันเดียวกัน น้ำตาลลืมใจ กินกันอยู่นี่นอนกันอยู่นี่ นี่นี่
ว่าเป็นแต่รู้โตนเนาะ
เอ้าเนี่ย ผู้ผู้สารมานี่ก็นอนนั่นนี่ กลางคืนกับนอนแล้วกลางคืนมันยุง
นั่นคือนอนเทิงดิ กลางกลางเดือนมันนอนเทิงบ่ได้ ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนคืออันมันสิสุกนี่ มันนี่ไปเรียกทางใดมั้ย
ฮะ
มันนี่ไปเรียกทางใด
มาหาเจ้านี่ได้มื้อนี้
อืม
เพราะว่าอ่า <coughs> บ่ได้ไปเวียก เพราะว่าตอนแรกว่าสิไปส่งอ่าทางอ้ายใหญ่ พอดีนั่นก็อ่า
เนี่ย
เกิดอุบัติเหตุก่อน
ไป
อ้ายใหญ่นะ
เป็นหยัง
อ่าขับรถ <coughs> เฉี่ยวคน อ่าซุยซุย
สุย
ซุยแต่ ซุยเข้าไปเขาบ่ได้
แต่แต่เอาเรื่องกัน
ก็ทำเขาก็ต้องทำขวัญเขาหั้นนะเนาะ
อืม
ก็เลยยกเลิกในการไปอ่า เมืองไทยไปเฮ็ดเวียก ตอนแรกข้อยรอไปส่งเลา
เออ มือออกมือมือแรกก็สุยคน ครับวันนี้ยังสุยคนอีกอยู่ เอาเลย ออกมามือทวีตก็ยังว่าสุยคน
เออ
ก็ว่ามือแรกก็ออกมาก็ทำขวัญเขากับหอยเบิดปลายบาทไปเลยฮะ
โดยตอนแรกข้อยว่าข้อยสิรอส่งเพิ่นไปไทยนั่นแหละ พอดีอ่า โทรมาวันนี้ว่าบ่ได้ไปแล้ว
สุยมื้อใด
มื้อนี้แหละ
อืม
แล้วก็ทีนี้ อ่า ข้อยก็เลย ซื้อกระเป๋ามาให้เลยพอดีแม่เลาบอกเนาะพอดีจังว่าได้เลย ก็ได้แวะมาพี่ตอนแรกก็ว่าสิแวะมาหาเจ้าแล้วก็แวะไปเข้ามาบ้านเลยเข้าไปหาเอาใหญ่ๆแล้วไปส่ง
อืม
อ่าขึ้นรถเลยนะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นรีบไปเพิ่นเพิ่นมีเวียกอยู่ทางนั้นเนาะ ตอนแรกนะ
เรียกว่าจะไปเรื่อง
อ่า
เป็นอย่างเป็นยานจูดเป็นยานเป็นยาน
เป็น พยานจุดเป็นพยานในเหตุการณ์นี่แหละพี่น้องเอ้ยพยานสำคัญซั่นซะ
อืม
ตอนแรกนะพอดีนั่นแหละที่ไปที่มาที่ข้อยบ่ได้ไปไสมื้อนี้นะบ่ได้ไปเวียกนะ
ที่เพิ่นขึ้นศาลเกี่ยวว่า เพิ่นพกพา อาวุธเข้าในเมืองบ่บัดนี้เกี่ยวเกี่ยวว่า ถือหมอกตอกกระสุนเข้าในเมืองนั่นหยังเขาจนว่าเขา
อืม
เขาจับเสีย
โดยหากตามมาเอ้ยบัวเว้าว่าบ่ได้เป็นหยังเขาบ่ได้เป็นหยังแต่อ่ามีแต่เสียเงินทำขวัญให้เขาหั้นล่ะ
อยู่อยู่ไสน่ะ
อยู่บ้านบ่อยู่ไสบ่รู้ข้อยก็บ่รู้คือกัน
บ้านผู้
จักว่าเดี๋ยวข้อยสิมาถามมันก่อนรายละเอียดยังบ่รู้ ข้อยก็ยังบ่รู้คือกันแวะเดี๋ยวแวะเมือ
เอ้า ก็ ในข่อยเมื่อข่อยก็บ่ได้เข้าเฮือนในมื้อนี้
อืม
เมื่อเมื่อกับข่อยสิเมื่อนี่ก็ โทรมาบอกว่า มาเอาลูกเลยสิอาบน้ำเพิ่นว่า
<laughs> เพราะว่าข้อย อ่านั่นแหละว่าทางอ้ายใหญ่ว่าให้ไปใส่ให้ข้อยไปส่ง
อืม
พอดี บ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ่าเราบ่ให้ไปเด้เพราะว่า มันแบบว่ามันเหมือนมีหยังเตือนเรามันลางบ่ดีเด้อเด้
ลาบอกเหตุ
ลางบ่เหตุเราแบบมันบ่บ่ดีเลยลงมือ
โบ
ลงเฮือนผิดมื้อนะพี่น้องว่าง่ายๆก็
กับอ่ากับรถคันนี้ก็ ตั้งแต่เมืองออกมาแล้ว เมืองออกมาน่ะก็มาแล้วก็ห้องรักษาสิบห้าน่ะก็สุยคน ออกมาใหม่ๆตุนฮ้อนๆเลย อันนี้ก็กลับเมื่อบ้าน กลับมามาสุยคนอีกเลย
เชื่อ
มันก็ โพแล้วเป็นคนหมดเป็นรถอ่ะ
บ่ได้เป็นนำหยังแหละเป็นนำอ่าสติอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันมัน
นั่น
มันอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกคนเรื่องรถเรื่องการใช้ถนน
เหรอ
แต่ว่าไผสิเกิดเลยเกิด บ่เลยขึ้นอยู่กับเราระมัดระวังนั่นน่ะ
มันอาจจะเกิดจากว่า
ประมาท
หนึ่งว่าคนประมาทสองมาอาจจะ เจ้าซื้อรถอาจจะบ่ได้ บ่ถือครับกับสีครับอย่างมันกับมือวันเดือนปีมันก็ไม่
โดย
มันก็แล้วแต่คน
กินเนาะอ่ะเดี๋ยวข้อยสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนบัดนี้เนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยกระเป๋าเพิ่นกะ ที่อ่า เพิ่นพาย
เขาในเมืองกันอันเดียวกันดิ
อ่า เข้าในเมืองกันเดียวกันไปป่ากันเดียวกัน
โอ้ตอนไปเผา ไปอัน ไปห้องหมอตอนเอาทาพ่อไปนั้น ขอไปใส่ส่งกระสัน ไปส่งกระสันไปเสียกระสันไฟทงนี่แหละ
อืม <coughs>
มันบดเด็กข่อยไปหายาซื้อยาสูบ
โดย
เขาแล้วว่าข่อยจะไปหางานรถบ่เขานำก้นข่อยไหมข่อยก็ตกใจข่อยก็ย่างปบเขาข่อยก็ตกใจกันเขานำกูยังแต่ว่าที่แท้มันเขาย่าน ข่อยหางานรถเขา
โอ้ เพราะว่ามันคือธงมันธงใส่กุญแจ
ใช่ข่อยหาซื้อยาสูบเขา
ธงมัน ธงมันใส่เครื่องไม้เครื่องมือบ่
ข่อยข่อยก็ย่านข่อยข่อยก็ยังห่อยข่อยยังย่างไว้แล้วอ่ะ
โอ้
ข่อย
โดย
แต่มัน เขานำข่อยย่านว่าข่อยหางานรถ ข่อยย่านเขาว่าโอ้เขาจะมาปุ่นกูบ่ว่ะ
<laughs> อ่าอ่ะแต่เนาะกินเลิศเดี๋ยวจังใดก็ให้เจ้ากินเดี๋ยวอ่า ขอคัดจังหวะหน่อยนึงเนาะ เอาเดี๋ยวสิให้ ทางเจ้าฝากขอบคุณอ่าขอบมุกขอบใจทางพ่อกับแม่เราก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ตั้งแต่รอบที่แล้วพุ่นล่ะ ข่อยยังบ่ได้เอาให้ ของเธอไอ้บัวกับอี กับตอนนั้นน่ะอ่าให้ไปแล้วเนาะ
อืม เข้าในเมืองวันนี้ใส่ลายหลุยเด้อบัด
อืม
แม่นบ่ลายหลุยบ่แบบนี้เขาเอิ้น
จัก
ลายจักลายแบบใดบ่จักคือเห็นมันลายๆกันเอิ้นว่า
ลายแบบใดเอ้า แล้วก็มีสิมอบข้อยสิเอาเงินให้เด้อ ใบอันนี้น่ะอ่า เป็นเงินค่าค่าข้าวลูก
อืม
อันนี้เอาเมื่อให้ทางผู้เป็นเมียเด้อ
เอาขอบใจขอบใจ
ให้เมียเก็บไว้ ซื้อข้าวยามอ่าจำเป็นว่าซั่นซะยามลูกบ่สำบายซื้อซื้อยาเนาะเพราะเด็กน้อยอ่า บ่คือผู้ใหญ่เพราะว่าเป็นปึ๊บๆๆเลย
โอ้ ซื้อ ซื้อข้าวซื้อน้ำก็
โดย
พอได้แต่น้ำน้องนี่แหละ
สามแสนพี่น้องเอ้ย
บางเทื่อก็เพิ่นก็ให้ อยู่เทื่อพอได้ซื้อข้าวซื้อหยังเทื่อละ
บ่หลวงบ่หลายพี่น้องก็พอได้
อืมบ่หลวงบ่หลายพอได้
พอได้อ่า
แก้ปัญแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
แม่น
ดีกว่า บ่มี
โดย
กับกู้ยืมไผก็คือว่ามันยากเนาะซุมื้อนี้
กับอ่า
ก็
กระเป๋า ในราคาก็บ่บ่ถึงว่าหนักดอกเนาะอยู่สองสามร้อยบาทนี่แหละ อ่า
โอ้สำหรับข้อยนี่แพงเดะนี่
<laughs> แล้วก็
ตกเงิน
เงินสามแสนเด้อเงินสดสามแสน อ่าเงินก็เป็นเงินของ แม่ฮักพ่อฮักของข้อยนี่แหละที่มอบหมายให้ซื้อให้เจ้า มีแต่ฝากขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจอ่าทางพ่อกับแม่เลาแม่เลาเป็นคนลาวเนาะอยู่ไปเฮ็ดอ่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นตั้งแต่น้อยน้อยพู้นล่ะเป็นแม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์เด้อ
อืม อืม
ฝากขอบบุญขอบคุณขอบใจเพิ่นแหน่บ่นี่แหละเอาเลยเนาะ
ใช่บ่
เว้าเลยก็ได้
จับยากเนาะ
อ่าบ่เป็นหยังไปหั้นแหละ
เอาก่อนหยังอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้อแม่เด้อที่ว่า เอ่อมีใจศรัทธาที่ เอื้อเลือถึงเพื่อถึงแผ่ ที่อัน
เมตตาเนาะ
เห็น เมตตา ที่แบบว่า
เพิ่นมองเห็น
มองเห็น
ทั้งที่เราก็บ่ได้ค่อยนำเสนอทางอ้ายลงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางแม่เราก็
อืม
อ่ามองจุดที่ อ่าคนมองข้ามว่าซั่นซะ
อืมครับ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่เข้ามาร่วมในชีวิตของน้องเนาะ
โดย
ที่ว่าเฮ็ดให้น้อง
โดย เว้าจนดีใจจนบ่บ่จักคำสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยอ้ายก็อ่ามีแต่ฝากขอบมุกขอบใจอ่าขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นให้เลาอยู่ดีมีแรงอะเนาะทางอ้ายเลาก็บ่เคยไล่พี่น้องเอ้ยดีอกดีใจ
อืม
ก็อ่าไล่อยู่พี่น้องบ่ยาวก็ยื่นให้อยู่แต่ว่าอ่าบ่ได้แบบว่าเจาะจงถ่ายคลิปแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็เลยอันนี้ให้เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ <laughs> ตื่นเต้นแหน่พี่น้องเอ้ยจักหน่อย อ่า
โอ้
จนดีใจพี่น้องเอ้ย อ่ะซั่นมีแต่เว้าบ่ออกเลย <laughs> เอออ่ะสบายดีก่อนซะง่ายใช่กันเนาะกินข้าวกินเฟอโลดพี่น้องเอ้ย ก็ แม่เราก็มองเห็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ยาวก็บ่ได้ค่อยนำเสนอหยังอ้ายลงไปดอกแต่เพิ่นก็มองเห็นอ่าในจุด หลายท่านอาจสิมองข้ามไปพี่น้องเอ้ย อ่ะ จั่งใดก็สู้ๆอ่าอยู่ดีมีแรง เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เลือกให้เพิ่นกินเพอก่อนก็อ่าดีใจจนเว้าบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นเพิ่นบ่บ่บ่เคยนะพี่น้องเพราะว่าเราก็มีแต่อยู่ไร่อยู่นา นานๆทีบ่าวยาวก็ถึงจะได้ออกมาหาทางอ้ายเนาะนอกจากมีเวียกมีงาน อยู่บ้านเพิ่นถึงจะได้เมือก็มีลูกน้อยคนหนึ่งแล้วก็อ่าลูกคนโตคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีลูกสองคนน่ะว่าง่ายๆกันเนาะทางแม่เพิ่นก็มองเห็นอ่าคือจังอ่าคนคนอดคนอยากนะพี่น้องเอ้ยเหมือนว่าอ่ากระลงกระเป๋าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เป็นคนป่าอยู่ไร่อยู่นาเนาะสิว่าง่ายๆก็อ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าวยาวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางพ่อฮักแม่ฮักบ่าวยาวเด้อที่มอบสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของบ่าวยาวของลูกคนนี้ขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อกับแม่หลายๆที่อุ้มชูครอบครัวของลูกมาโดยตลอดที่บ่ปะบ่ถิ่มเนาะขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงมีสุขมีชัยขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยนะแม่เด้อสิ่งใดที่ลูกทำบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยแม่หลายๆตักเตือนลูกก็ได้คือกันเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเบิดคู่สู่ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาติดตามผลงานของบ่าวยาวแล้วก็สนับสนุนช่องของบ่าวยาวแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวยาวโดยตลอดมาเนาะผิดพลาดประการใดบ่าวยาวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนาะเดี๋ยวสิอ่าเข้ามาบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งพี่ชายใหญ่ก่อนเป็นจั่งใดทางนั้นก็ได้เนาะอ้าวไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ